ครับผมสวัสดีนะครับ ผมนายพักพลพยันตานะครับ จากกลุ่มชมรมคนรักการผลิตนะครับ วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอวิดีโอสื่อการสอนนะครับ ความรู้พื้นฐานในงานเชื่อมไฟฟ้านะครับ ของรายวิชาการเชื่อมโลหะแผ่นเบื้องต้นนะครับ โดยนะครับหัวข้อที่เราจะพูดในวันนี้นะครับ มีหลักอยู่ 3 หัวข้อนะครับ ได้แก่ 1 นะครับ หลักความปลอดภัยในการเชื่อมไฟฟ้านะครับ 2 นะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ในงานเชื่อมไฟฟ้านะครับ แล้วก็ 3 นะครับ การประกอบติดตั้งและการใช้งานเครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับ ผมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับผม
สวัสดีครับ ผมนายพัฒนันท์พนนท์นะครับ ในส่วนของผมนะครับ ผมจะมาพูดในเรื่องเกี่ยวกับหลักความปลอดภัยในการเชื่อมไฟฟ้านะครับ หลักความปลอดภัยในการเชื่อมไฟฟ้านะครับ มี7หัวข้อหลักดังนี้นะครับ1นะครับ ต้องสวมหน้ากากเชื่อมทุกครั้งในขณะที่ปฏิบัติงานเชื่อมไฟฟ้า 2นะครับ ต้องสวมแว่นตานิรภัยในขณะที่เคาะเศษสแลกหรือเศษเหล็กนะครับ 3. พื้นที่ที่ปฏิบัติการเชื่อมไม่ควรเป็นพื้นที่ที่ติดไฟง่าย เช่น พื้นที่ปูด้วยไม้ พรมหรือยางนะครับ ต้องเป็นพื้นที่ปูด้วยอิฐ ปูน เป็นต้นนะครับ 4นะครับ เก็บวัสดุที่ติดไฟง่ายห่างจากบริเวณที่ปฏิบัติงานเชื่อมอย่างน้อย 10 ฟุตนะครับ
Boom.
Boom!
That was great.
There goes David.
That would have fucked if somebody was standing near that trash can and your hair would be gone.
Yeah.
5นะครับ ไม่ควรสวมถุงมือผ้าหรือเสื้อที่เปื้อนน้ำมันหรือจาระบี ควรสวมถุงมือหนังหรือเอี้ยมหนังแทนนะครับ
I say, I'm not a professional welder. I'm still new at this, so. Ah, my balls, cuz. <laughs> My balls on fire. Check my balls, good. All right, two balls, good.
6นะครับ ควรตรวจสอบว่าสายดินได้เสียบลงดินหรือยังครับ และไม่ควรปฏิบัติงานเชื่อมในพื้นที่ที่ชื้นนะครับ 7นะครับ ควรปิดสวิตช์หรือถอดปลั๊กหากต้องการซ่อมแซมหรือปรับปรุงเครื่องทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ
Что за хуйня видео а?
หัวข้อต่อไปนะครับ จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเครื่องมือและอุปกรณ์ในการเชื่อมไฟฟ้านะครับ กับการประกอบติดตั้งและการใช้เครื่องเชื่อมไฟฟ้า แต่เนื่องจากสถานที่ของเราไม่เอื้ออำนวยในการปฏิบัติงานนะครับ ทางเราจึงขอย้ายไปที่มหาวิทยาลัยเพื่อใช้ห้องปฏิบัติงานของทางมหาวิทยาลัย ในการปฏิบัติและสาธิตในหัวข้อถัดไปให้ดูนะครับ
ครับแล้วเราก็ได้ย้ายสถานที่มายังมหาวิทยาลัยนะครับ ต่อไปนะครับเราจะขึ้นไปดูที่ shop นะครับ เพื่อสาธิตในหัวข้อถัดไปนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมนะครับ ตามมาดูได้เลยครับผม ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้ขึ้นมาถึง shop หรือว่าเวิร์กช็อปในการปฏิบัติงานนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้วิทยากรได้พร้อมแล้วครับ ผมตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้นะครับเราก็ได้อยู่กับทางวิทยากรแล้วนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มฟังหัวข้อถัดไปนะครับ เราต้องมารู้จักชื่อวิทยากรก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้วิทยากรแนะนำตัวนะครับผมแนะนำตัวเลยครับผม
ครับสวัสดีครับผมชื่อนายธนรัตน์ชูทองนะครับ
นะครับ เมื่อทราบชื่อของวิทยากรแล้วนะครับ ต่อไปผมจะขอส่งหน้าที่ให้วิทยากรเป็นคนดำเนินการนะครับผม
ครับในหัวข้อของผมนะครับเครื่องมือและอุปกรณ์ในงานเชื่อมนะครับหลักๆก็มีไม่กี่อย่างครับประมาณนี้ครับหนึ่งนะครับตู้เชื่อมนะครับมีหน้าที่สำหรับจ่ายกระแสไฟไปยังหัวเชื่อมนะครับ สองครับหัวเชื่อมครับมีหน้าที่สำหรับ คีบลวดเชื่อมเพื่อเชื่อมชิ้นงานนะครับ สามนะครับสายกราวนะครับไว้สำหรับคีบชิ้นงานเพื่อให้กระแสไฟครบวงจรนะครับ สี่ครับลวดเชื่อมครับอันนี้ครับสำคัญมากนะครับมีหน้าที่สำหรับหลอมละลายชิ้นงานให้โลหะติดกันนะครับ ส่วน5นะครับเป็นค้อนเคาะสลักครับมีไว้สำหรับเคาะ ขี้เชื่อมหรืออะไรนะครับ เป็นแปรงลวดนะครับไว้สำหรับทำความสะอาดชิ้นงานนะครับ ต่อไปนะครับเป็นอุปกรณ์ป้องกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้วิทยากรมาสวมใส่ให้ดูด้วยเลยนะครับ แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายเดนัยเจ้าสังกิจนะครับ รับหน้าที่เป็นหุ่นจำลองในการแต่งตัวนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะให้วิทยากรสวมใส่ดูครับ อันดับแรกนะครับเป็นเอี้ยมหนังนะครับไว้สำหรับป้องกันสะเก็ดไฟไม่ให้โดนเสื้อผ้าหรือว่าโดนร่างกายนะครับ ครับก็สวมใส่ไม่ยากครับ แค่ท่านใส่ครับ ครับต่อไปนะครับเป็นหน้ากากนะครับส่วนหน้ากากนะครับก็จะมี2แบบนะครับแบบถือและก็แบบสวมหัวนะครับแบบถือนะครับสำหรับใช้เชื่อมระยะเวลาสั้นๆนะครับส่วนแบบสวมหัวนะครับใช้สำหรับเชื่อมระยะเวลาแบบยาวๆนะครับ ให้วิทยากรใส่ดูนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นถุงมือหนังนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับช่วยป้องกันมือไม่ให้โดนความร้อนจากสะเก็ดไฟหรือโดนความร้อนจากชิ้นงานนะครับ ครับในส่วนของเครื่องมือและอุปกรณ์ในงานเชื่อมนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ครับ
ครับหัวข้อที่ 2 ก็จบแล้วนะครับสำหรับเครื่องมืออุปกรณ์ในงานเชื่อมไฟฟ้านะครับ ต่อไปนะครับเป็นหัวข้อที่ 3 แต่ก่อนที่เราจะรู้หัวข้อที่ 3 นะครับ ผมขอแนะนำวิทยากรให้ท่านรู้จักก่อนนะครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ ขอเชิญวิทยากรแนะนำตัวด้วยครับ
ของผมนายภูรนก้องเสรีพันธ์ครับ
ครับ เมื่อรู้ชื่อวิทยากรนะครับ ต่อไปนะครับ ผมขอมอบหน้าที่ครับให้วิทยากรเป็นคนพูดนะครับ ในหัวข้อถัดไปนะครับ ผม ขอเชิญวิทยากรครับ
ครับในส่วนของผมนะครับจะได้อธิบายหัวข้อเรื่องที่การประกอบและติดตั้งเครื่องเชื่อมไฟฟ้านะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานนะครับ ครับผมเรามาดูว่าเครื่องเชื่อมไฟฟ้ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยสวิตช์เปิดปิดนะครับ on off นะครับ ครับผมแล้วก็ตัวตั้งกระแสไฟนะครับ มีความร้อนถึง 160 นะครับ ครับผมแล้วก็มีขั้วบวกขั้วลบนะครับขั้วบวกเป็นขั้วของหัวเชื่อมไฟฟ้านะครับ ส่วนขั้วลบนะครับ เป็นขั้วของสายกาวหรือสายดินนั่นเองนะครับ ครับผมเราจะมาเริ่มการประกอบเลยนะครับ ครับผมอย่างแรกนะครับ เราต้องเสียบขั้วบวกก่อนนะครับ หรือเป็นสีแดงนั่นเองครับ คือขั้วของหัวเชื่อมไฟฟ้านะครับ ครับผมครับแล้วก็ขั้วลบนะครับ คือขั้วของสายดินหรือสายกาวนั่นเองนะครับ ครับผมเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มทำการเสียบปลั๊กได้เลยนะครับ ถ้าเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือการสาธิตวิธีการปฏิบัติงานนะครับ เมื่อเราประกอบติดตั้งเครื่องเสร็จแล้วครับ ก็จะมาสาธิตในการใช้ให้ดูนะครับ ครับผม อย่างแรกจับหัวเชื่อมขึ้นมาครับ แล้วก็ เสียบเลยครับ แล้วก็เปิดเครื่อง ปรับกระแสไฟให้ตามต้องการครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็มาเช็ครอยเชื่อมว่า มันได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ทำการเคาะเลย ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะอาจจะทำให้เศษกระเด็นใส่หน้าได้ เวลาเคาะ ก็ใช้แปรงทำความสะอาดทีนะครับ พยายามอย่าใช้มือจับสัมผัสชิ้นงานนะครับ เพราะมี เหล็กค่อนข้างร้อนนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ
ครับก็จบกันแล้วนะครับกับวิดีโอสื่อการสอนการนำเสนอความรู้พื้นฐานในงานเชื่อมพื้นฐานนะครับในรายวิชางานเชื่อมโลหะแผ่นเบื้องต้นนะครับ หวังว่าทุกคนที่ดูคลิปนี้นะครับ คงจะได้ความรู้ทั้งหลักความปลอดภัยในงานเชื่อมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์และเครื่องมือในงานเชื่อมไฟฟ้านะครับ แล้วก็การประกอบติดตั้งงานเชื่อมไฟฟ้านะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ สามารถครับปรึกษาได้ตลอดเวลานะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับการรับชมในครั้งนี้
ข้อ